ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านกันด้วยนะตอนนี้ผมเองนะ GenjoGeneration Generation เกมเมอร์นั่นเองนะและสำหรับวันนี้นะครับเราก็มาต่อกันที่ อี พี Series Build แสนสนุกนั่นเองนะครับแล้วก็สำหรับ Build ในวันนี้นะครับผมก็จะเป็น Build เกี่ยวกับดาบนั่นเองนะครับซึ่ง Build นี้เนี่ยก็ไม่ค่อยมีคนใช้กันสักเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็จะมีการใช้ mod ที่คนเขาไม่ค่อยเห็นค่าสักเท่าไหร่นะครับเอาจริงๆนะเพราะว่า build นี้เนี่ยก็จะเป็น build ที่เอาไว้เฉพาะสำหรับเจ้า Resounding Echo นั่นเองนะครับผมก็จะเป็นตัว buff ให้กับ Resounding Echo ทำให้มันมีประโยชน์มากขึ้นนั่นเองนะครับเรามาลุยกันเลยดีกว่า โอเค let's go ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็เรามาดูบิวแรกกันก่อนเลยบิวแรกนะครับก็จะเป็นบิวของเจ้า Onius Boreus นะผมซึ่งจะมีเซลล์ดังนี้บวกหก Cunning บวกหก Discipline บวกหก Iceborne บวกหก Overpower บวกหก Rage บวกสาม Catalyst แล้วก็บวกสาม Conditioning นั่นเองนะครับผมแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นบิวของเจ้าดาบน้องแมวเหมียวนั่นเองนะครับซึ่งจะมีบวกหก Discipline นะครับบวกหก Iceborne บวกหก Overpower บวกหก Rage บวกหก Wild Frenzy บวกสาม Catalyst แล้วก็บวกสามอ่าตัว Cunning นั่นเองนะครับก็สำหรับพวกเซลล์เนี่ยผมจะอธิบายทีหลัง แต่จะอธิบายตัว mod ก่อนละกันนะครับ mod ที่เราใช้เนี่ยก็จะเป็น mod ของ Charge Sword Focus นั่นเองนะครับ mod นี้ก็จะเป็น mod อ่าสำหรับเจ้า Resounding Echo โดยเฉพาะ ซึ่งความสามารถของมันก็คือแทนที่ Resounding Echo มันจะทำ damage ต่อเนื่องเป็น เอ โอ อี นะครับ มันจะกลายเป็นระเบิดนิวเคลียร์ระเบิดเวลานั่นเองนะครับผมก็คือเวลาตัวเวลามันหมดเนี่ยมันก็จะสร้างความเสียหาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับก็ถือว่าแรงทีเดียวนะครับสำหรับ Resounding Echo ก็สำหรับใน Escalation นี้เนี่ยการใช้ตัว Resounding Echo แล้วก็บวกกับ Amp ที่เป็น cri นะครับไม่ว่าจะเป็น Full Throttle หรือจะเป็น Violent Impact นะครับก็จะทำ damage เยอะมากขึ้นนั่นเองนะครับก็สูงสุดเนี่ยผมได้ประมาณหมื่นหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้าเอาไปลงพวกสายฟ้า Escalation สายฟ้าเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่า damage แม่งแบบเวอร์ <laughs> เวอร์นะครับโอเคก็เรามาอธิบายเรื่องของเจ้าเซลล์ก่อนละกันนะครับเซลล์เนี่ยก็จะมีอ่าเซลล์ของ build นี้เนี่ย build แรกจะเป็น build ของอ่า Onius of Boreus ใช่ไหมก็จะเป็นเซลล์เน้น cri กับเน้นพลังโจมตีนะครับ build นี้จะไม่มีอ่าตัวความเร็วนั่นเองนะครับซึ่งจะเป็นจุดด้อยของบิวนี้นั่นเองแต่ว่าเวลาใช้ Resounding Echo มันก็จะแรงสุดๆไปเลยนั่นเองนะครับก็อ่าจากวิดีโอที่สังเกตเลยนะครับก็คืออ่าตัวบิวนี้มันจะตีช้าแต่ว่าตีหนักมากนะครับผมก็อีกนิดเดียวเดี๋ยวเจ้า Acherus ก็ตายเพราะว่าผมได้กินยาพวกนี้แล้วก็เพิ่มความเร็วแล้วก็ใส่พวกอ่า Resounding Echo แบบจำนวนประมาณสองอันนะครับทุกที่เพราะว่าเจ้า Acherus เนี่ยก็จะไม่มีความอ่าจะไม่มีการเคลื่อนไหวที่ค่อนข้างเฉียบขาดเหมือนพวกมังกรมาคิเรียนหรือไม่ก็เจ้าลิงเราก็เลย วางเจ้าอ่า Resounding Echo เนี่ยได้ตามสบายมากเลยนะครับ แล้วก็จะได้ damage ฟรีๆแบบฟรีๆเลยนะครับ ขอแค่ไม่โดน damage ไม่โดนขัดอะเราก็จะแบบเออสามารถสู้กับ Arcurius ได้แบบสบายมากนะผมก็อันนี้จะเป็นตัวบิวแรกนะครับบิวของ Onius Boreus จะเน้นไปทาง cri damage ไม่เน้นทางความเร็วโจมตี เพราะไม่มีอะไรเสริมนะครับผมมีแค่พวกอ่าบิวอ่าเซล cri นั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นเซลล์นะครับจะเป็นบิวสองนะครับบิวของเจ้าดาบแมวเหมียวนะครับผมซึ่งอ่าบิวเนี่ยถามว่ามันดีกว่าบิวแรกไหมถือว่ามันดีกว่าครับเพราะว่า damage มันก็ไม่ต่างกันมากนะครับแล้วก็จะมีเซลล์ของตัว Wild Frenzy นั่นเองนะครับซึ่งเจ้าเซลล์ใน ในบิวนี้เนี่ยก็จะเหมือนกับเจ้าไอซ์อ่าตัวของ อ่า Onius Boreus นะครับแต่ว่าแค่ไม่มีตัว Cunning บวกหกนะครับคือเปลี่ยน Cunning บวกหกเป็นตัว Wild Frenzy บวกหกนั่นเองนะครับผม Cunning เนี่ยก็บวกสามไปก็จะลดความเสียหายทาง cri นะครับผมแต่ว่าเพิ่มความเร็วการโจมตีนะครับซึ่งจะมีโอกาสทำให้รอดชีวิตเนี่ยเยอะขึ้นนะครับผมก็คือสามารถหลบการโจมตีของพวกเบมอสต่างๆได้เยอะขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็ถามว่ามันแรงมากไหมมันก็แรงอยู่ดีนะครับถ้าเอาไปเทียบกับบิวแรกนะครับผมคือบิวตัว ตัว damage มันก็ไม่ได้แบบไม่ได้ห่างกันมากนะครับผมแล้วก็ลืมบอกนะครับสำหรับเจ้าพวก tonic เนี่ยผมแนะนำนะครับให้เอา tonic เพิ่มความเร็วแล้วก็เพิ่ม การโจมตีมานะครับจะจะเอาตัว tonic ของ Granny's Heartbreaker เพิ่ม cri ก็ได้แต่ว่าเอา Pylon ก็ได้นะ Pylon ที่มันเพิ่ม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ damage นั่นเองนะครับก็ตอนแรกเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าผมเนี่ยผมลืมใส่ตัว tonic นะครับผมลืมใส่ตัว Pylon มันก็เลยไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นั่นเองนะครับก็อย่าลืมใส่ Pylon กันด้วยนะครับสำหรับบิวนี้นะครับผมก็ สำหรับบิวนี้เนี่ยก็น่าจะมีประมาณเท่านี้นะครับสำหรับวิดีโอนี้นะฮะก็ใครที่ชอบอ่าพวกสายแบบนี้นะครับสาย Resounding Echo ก็อย่าลืมกดกระทืบไลค์นะครับกระทืบไลค์นะแล้วคนที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกด subscribe จะเป็นการ support ของ channel นี้อย่างแน่นอนครับผมแล้วก็สำหรับ ตอนนี้นะครับก็ทาง Channel จะมีกิจกรรมสามร้อย sub นะผมสำหรับคนที่เพิ่งมาใหม่ก็สามารถย้อนหลังไปดูตัวคลิปเพื่อจะได้ทราบว่ากิจกรรมสามร้อย sub เนี่ยมันมีอะไรบ้างนั่นเองก็สามารถเข้าร่วมได้เลยนั่นเองนะครับก็ GenjoGeneration ก็ขอลาเพียงเท่านี้ไปก่อนแล้วกันเจอกันคลิปหน้าครับผม bye bye ครับวู้